ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fernlapass นะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าในลุคเจ้ากวางน้อยแสนซนอย่างนี้กันนะคะ ทุกคน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเฟิร์นใช้อะไรในการแต่งหน้าบ้างนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฟิร์นเนาะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยว่าเฟิร์นใช้อะไรในการแต่งหน้าบ้างนะคะ ก็ตอนนี้คือเป็นสิวเห่อหนักมาก สิวแบบมาบุกเราเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้สามารถกลบสิวได้ทั้งหมดนะคะ คือเราไม่ได้มีความสามารถในการแต่งหน้ากลบสิวขนาดนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเฟิร์นใช้อะไรในการแต่งหน้าบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้คือหน้าโทรมมากสิวเยอะมากสิวบุกหนักมาก ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ทุกคนก็คือตอนนี้หน้าแบบโอ้โหโทรมไม่ไหวแล้วอะ ก็ตัวแรกที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้เป็นบำรุงเป็นนามิตัวนี้นะคะ ก็คือน้องจะเป็นแบบ ทาได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะ
ก็คือตอนนี้เป็นเวลาแบบ สี่ทุ่มสิบเก้า นะคะ เราก็มาทำคลิปกันเพราะว่ามันจะไม่มีเวลาแล้วก็มันใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปจะลงไม่ทันก็เลยมาแต่งหน้าแล้วกัน
ตอนนี้นะคะหน้าก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวที่เราจะใช้ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ของ Maybelline Fit Me นะคะ เบอร์ 25 ก็จะใช้แบบกลบพวกรอยต่างๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือแบบ หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงต้องแบบใช้คอนซีลเลอร์ลงที่ปากด้วย เพราะว่าสีปากเราอะคล้ำนะคะ ก็เลยต้องใช้นี้ไป เพราะว่าเราจะทาแบบเบอร์ขอบปาก เราจะใช้มือเรานะคะเกลี่ยๆ ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ ก็จะใช้เป็นซันคิสตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้คืออยู่กับเรามายาวนานมากๆเลยนะคะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ การลงกันแดดซันคิสนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนคือสิวข้างเนี้ยมันไม่สามารถแบบกบได้มิดเลยคือสิวตรงแก้มเฟิร์นอ่ะมันจะหายอยู่แล้วทีเนี้ยพอมาโควิดระบาดรอบที่2ใช่ไหม เราต้องใส่แมสตลอดเวลาในการอยู่ข้างนอกอ่ะคือจะถอดได้แค่คือตอนกินข้าวทุกคนต่อไปเราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะเป็น For You Too Heart Me Matte Blush นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ สีแดงๆนะคะ แต่ตอนนี้น้องแตกหมดแล้วนะคะ เพราะว่า ใช้น้องมานานมาก เดี๋ยวเราก็จะใช้แป้งของ Fit Me นะคะ แทบๆไป นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะมาใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นกันนะคะ เป็นของ Ashley Eyebrow Tea Color Powder นะคะ ตัวนี้คือจะ เป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีนี้ จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะเราก็จะมาทาตา ตานะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยตัวเดิมเลยนะคะ อายไลเนอร์นะคะที่เฟิร์นจะใช้ก็จะเป็นของ Idolo Ichi Eye Eyeliner and Eyeshadow 2 in 1 นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Idolo นั่นเองนะคะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะสำหรับอายไลเนอร์นะคะ มันก็จะได้แบบ ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเราก็เพิ่งหัดกรีดอายนะคะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะทุกคน เราก็จะมาใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น glitter แบบซื้อมานานมาก เราเพิ่งได้ใช้งานแรกเลยก็คือการแต่งหน้าอย่างนี้นะคะ
เฟิร์นจะใช้แบบสีเป็นประมาณสีส้มๆนะคะ ส้มๆชมพูนะคะ ในการทาแบบช่วงนี้นะคะ แล้วก็หางตานิดๆหน่อยๆนี่นะคะทุกคน ก็จะลงไปเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะมาทาปากกันนะคะทุกคนสำหรับงานปากที่เราจะใช้กันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะทุกคนเราเพิ่งได้มาใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นลิปกลอสนะคะ จากร้าน Care_Carrot นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทาเลย แล้วก็ใช้นิ้วนะคะเบนๆขอบปาก ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับลุคนี้ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับลุค Merry Christmas นั่นเองนะคะทุกคนเป็นแบบอะไรที่เฟิร์นไม่เคยแต่งมาก่อนเลยนะคะ เป็นลุคที่แบบสุดจริงๆ คือ ไม่เคยลง glitter แบบ วิงวิงอย่างนี้นะคะ อย่างมากนะคะก็จะใช้เป็นแบบ glitter ที่มันเป็นอายแชโดว์ธรรมดานะคะ ไม่ได้ใช้เป็น glitter แบบนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่สามารถจัดห้องแบบเป็นธีมคริสต์มาสได้นะคะ ก็จะได้เป็น <laughs> ต้นคริสต์มาสปลอมๆนะคะ อยู่ด้านหลังของเฟิร์นนะคะ ก็เป็นไฟนะคะที่แบบเพิ่งติดเลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะธงปะ
ก็จะไม่ได้กลบสิวได้ดีขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเครื่องสำอางที่เราใช้ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยปกปิดนะคะ จะมีแค่เจ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้ที่สามารถปกปิดได้นะคะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับลุค Christmas Day ของเฟิร์นนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะเป็นอะไรที่แบบ จะไม่มีวันเห็นเฟิร์นแต่งแน่ๆนะคะ ถ้าไม่มีงานนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยทุกคน ชอบกันไหมคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลย ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากให้เฟิร์นทำอะไรหรือว่าไปที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย